สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนกันยายนเป็นเรื่องที่ 2 กันค่ะสำหรับเรื่องนี้ความน่าสนใจความเข้มข้นของเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเรื่องแรกของเดือนนี้เลยค่ะ โดยได้นางเอกสาวแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอย่างโชยอจอง ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือมาแล้วกับบทบาทของคุณนายในภาพยนตร์เรื่อง Parasite ชนชั้นปรสิตในปี 2019 ที่โด่งดังไปทั่วโลก ใครที่เป็นแฟนคลับของเธอถึงเวลาของคุณอีกครั้งแล้วนะคะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ว่าแต่จะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน แนวเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see. Series เรื่องนี้มีชื่อว่า High Class แนวของเรื่องคือดราม่าลึกลับและสืบสวนสอบสวนค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ซึ่งพวกเธอถือว่าเป็นบุคคลที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบ High Class และอยู่ในอันดับต้นๆของสังคมเพียง 0.1% เท่านั้นในประเทศเกาหลี ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสวรรค์ของเหล่าบรรดาคนชนชั้นสูงที่ดูดีในสายตาคนอื่น แต่ความเป็นจริงแล้วเบื้องหลังหน้ากากอันสวยงามนั้นถูกฉาบไปด้วยการโกหก และการหลอกลวงที่แสนอันตราย เรื่องราวทั้งหมดจะวนเวียนอยู่ในสังคมชั้นสูงและโรงเรียนนานาชาติชั้นนำบนเกาะเชจู นางเอกเป็นอดีตทนายความที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆาตกรรมสามีของตนเอง จนเธอต้องสูญสิ้นทุกอย่างไป เธอมีลูกชายอยู่หนึ่งคน ท่ามกลางมรสุมที่ถาโถมเข้ามาหาเธอ เธอจึงจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และตามหาความจริงว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริงของคดีนี้ โดยมีเหล่าบรรดาผู้ปกครองและนักเรียนของโรงเรียนนานาชาติเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่คอยสร้างปมปัญหาต่างๆให้กับนางเอก สุดท้ายแล้วเธอจะค้นหาความจริงรวมถึงตามจับตัวฆาตกรตัวจริงในคดีนี้สำเร็จได้หรือไม่ ไปรับชมกันได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่ 1 ค่ะโชยอจอง รับบทนางเอกของเรื่อง อดีตทนายความสาวผู้ถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรมสามีของตัวเองทำให้เธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เธอมีลูกชายกับสามีของเธอหนึ่งคน เขากำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติชั้นนำบนเกาะเชจู ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Cheat on Me If You Can ในปี 2020 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกรุ่นพี่โกจุน นักแสดงสาวอีดาบิน นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งคิมยองแด ร่วมด้วยนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เคยให้คำสัญญากันตอนแต่งงานว่า ถ้าสามีนอกใจเธอเขาต้องตายสถานเดียวเท่านั้น โดยภรรยามีอาชีพเป็นนักเขียนนวนิยายแนวอาชญากรรมและสามีของเธอนั้นเป็นทนายความด้านคดีการหย่าร้างค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะสามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 2 ค่ะ คิมจีซู รับบทคุณแม่ตัวท็อปในสมาคมผู้ปกครองของโรงเรียนนานาชาติชั้นนำที่สามารถควบคุมความคิดของเหล่าบรรดาผู้ปกครองคนอื่นๆได้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง 365 Repeat the Year ในปี 2020 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่อง ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มอีจุนฮยอก นางเอกสาวนำจีฮยอน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่านเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคน 10 คนที่ได้รับโอกาสย้อนเวลากลับไปแก้ไขในอดีตได้ในช่วงเวลา 1 ปี โดยในระหว่างที่พวกเขาย้อนเวลากลับไปนั้น ก็มีอุปสรรคลึกลับต่างๆมากมาย เข้ามาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพวกเขาด้วยในเวลาเดียวกันค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 3 ค่ะ พักเซจิน รับบทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของนางเอก ปัจจุบันเธอทำงานเป็นตัวแทนของแกลเลอรี่แห่งหนึ่ง และเธอเพิ่งกลับมาที่ประเทศเกาหลีพร้อมกับลูกสาวของเธอ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่องไฮยีน่าเกมกฎหมายในปี 2020 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับนางเอกสาวรุ่นพี่คิมเฮซูพระเอกรุ่นพี่ชูจีฮุน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์อันยากที่จะอธิบายของทนายความสองคน ที่มีกระบวนการทำงานที่แตกต่างกัน หนึ่งคนทำงานโดยยึดมั่นผลลัพธ์ที่จะชนะคดีและทำเพื่อเงินเท่านั้น โดยไม่สนใจว่าวิธีการสืบหาเบาะแสจะถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ส่วนอีกหนึ่งคนทำงานตามความเชื่อมั่นในตนเอง และอยู่ในกฎแบบแผนของความถูกต้อง เมื่อทนายทั้งสองได้มาเจอกันในชั้นศาลต่างต้องเป็นคู่ต่อสู้กัน ความมันจึงบังเกิดค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 4 ค่ะ ฮาจุน รับบทอดีตนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้หนุ่มผู้มีอนาคตไกล แต่เขาต้องเลิกเล่นเพราะอาการบาดเจ็บ จึงผันตัวมาเป็นคุณครูที่โรงเรียนนานาชาติบนเกาะเชจูแห่งนี้ ดูเหมือนว่าการมาของเขาในครั้งนี้มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Times ในปี 2021 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นใหญ่อีซอจินนางเอกสาวหน้าใหม่อีจูยอง นักแสดงรุ่นใหญ่คิมยองชอล และนักแสดงสาวรุ่นพี่มุนจองฮี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักข่าวหนุ่มกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นเป็นคนในโลกอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้า ได้ติดต่อกันผ่านทางโทรศัพท์ เพื่อช่วยเหลือกันตามสืบคดีและแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และคนที่ 5 นะคะ กงฮยอนจู รับบทอดีตนักแสดงสาวชื่อดัง เธอต้องการเพียงแค่ให้ผู้คนกลับมาสนใจเธออีกครั้ง ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง The Goddess of Revenge ในปี 2020 ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง รับบทเป็นผู้ประกาศข่าว ร่วมแสดงกับนางเอกสาวคิมซารัง พระเอกหนุ่มยุนฮยอนมิน นักแสดงสาวยูซอน นักแสดงหนุ่มรุ่นพี่ชองมันชิก และนักแสดงสาวรุ่นพี่ยุนโซอี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตของเธอขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิตอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอได้แต่งงานกับผู้ชายที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ทำให้เธอเป็นที่สนใจของคนในสังคม แต่แล้วกลับมีข่าวลือเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวข้องกับเธอ ทำให้ชีวิตของเธอต้องตกลงสู่จุดต่ำสุดอีกครั้ง เธอจึงร่วมมือกับทนายความหนุ่มคนหนึ่งเพื่อแก้แค้นคนที่ทำให้เธอต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ค่ะ ด้วยคำโปรยที่ขึ้นต้นว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์แบบระดับ high class มีเพียงแค่ 0.1% ของสังคมเท่านั้น ทำให้ Series เรื่องนี้ถูกป้าตีตาไว้ก่อนเลยว่ามีพล็อตเรื่องคล้ายๆกับ Series เรื่องดังที่ได้รับความสนใจก่อนหน้านี้อย่างเรื่อง Sky Castle รวมไปถึงเรื่อง The Penthouse While in Life ทั้ง 3 ซีซั่นค่ะจากการที่ Series เรื่องดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม จึงส่งผลให้มีซีรี่ย์เกาหลีพล็อตเรื่องคล้ายๆนี้ตามกันออกมาไม่มากก็น้อยค่ะ แต่ในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อย รวมถึงโครงเรื่องหลัก โครงเรื่องรองและปมขัดแย้งนั้นแตกต่างกัน ความน่าสนใจของเรื่องนี้จึงตกไปอยู่ในตัวละครนางเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักโดยได้นักแสดงสาวมากฝีมืออย่างโชยอจองมาถ่ายทอด ทำให้ Series เรื่องนี้น่าจับตามองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะฝีมือทางการแสดงของเธอนั้นไม่เป็นสองรองใคร การันตีมาแล้วจากภาพยนตร์เรื่องพาราไซต์ชนชั้นปรสิตบ่งบอกได้เลยว่ามันต้องเข้มข้น ดราม่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ นอกจากตัวนางเอกแล้วยังมีนักแสดงนำฝีมือดีอีก 4 คน ถือว่าเป็นการรวมตัวที่สุดของที่สุดไว้ในเรื่องเดียวกันค่ะ ยังมีนักแสดงเด็กรุ่นใหม่มาฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆแฟน Series เผื่อในอนาคตเราจะได้พบเจอกับน้องๆอีกเป็นแน่ค่ะ ซึ่งไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยนะคะ ว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้จะวุ่นวายสุดๆ และถูกนำไปเปรียบเทียบกับ Series เรื่องดังที่ผ่านมาอย่าง The Penthouse แน่นอนค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานของผู้กำกับเชบยองกิล ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่องดังอาทิ Hotel King ในปี 2014 Angry Mom ในปี 2015 และเรื่อง Missing Nine ในปี 2017 ถือว่าเป็นการกลับมานั่งแท่นผู้กำกับ Series ในรอบ 4 ปีเลยทีเดียวค่ะ ป้าว่าเราคงต้องเก็บ Series เรื่องนี้ลงใน list อีกเรื่องแล้วล่ะค่ะ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ สุดท้ายนางเอกจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกชายของเธอได้หรือไม่ ไปรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง tvN On Air EP 1 ในวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น 16 EP ต่อจากเรื่อง You Are My Spring และสามารถรับชมย้อนหลังได้ถึง 3 ช่องทางด้วยกันนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Viu iQIYI และ WeTV ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆ ส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ